Hola สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ติ๊กภาษาสเปนจะอธิบายเรื่องการใช้คำบุพบท por ไปดูรายละเอียดกันค่ะ การใช้คำบุพบท por ก็มีหลากหลายรูปแบบ คลิปนี้ก็ได้สรุปเป็นข้อๆ พร้อมกับประโยคตัวอย่างมาให้ผู้ที่สนใจได้ชมกัน ดังต่อไปนี้ หนึ่ง. ใช้บอกช่วงเวลาของวันที่ไม่ต้องการบอกตัวเลขที่แน่นอน อย่างเช่น Yo me levanto por la madrugada. Salimos de la estación por la tarde. Hay atasco por la noche. Ellos tienen actividades por la mañana. การใช้ในรูปแบบต่อมาก็คือ ใช้บอกเหตุผล ภาษาสเปนเรียก razón หรือสาเหตุ ภาษาสเปนเรียก causa หรือ motivo ยกตัวอย่างเช่น Odio a ese chaval por su comportamiento terrible. Ellos llegan tarde por haberse perdido. Os peleáis por una tontería. การใช้ในรูปแบบที่ สาม ก็คือ บอกอัตราส่วนหรือสัดส่วน อย่างเช่น Begoña va al extranjero dos veces por año. Descuento de diez por ciento. La excursión cuesta dos mil baht por persona. การใช้ในรูปแบบที่ สี่ ก็คือใช้ในความหมายว่าแถวแถวหรือบริเวณ อย่างเช่น Santillana del Mar queda por Santander. La Plaza de España está por el centro. La mejor heladería está por la playa. การใช้ในรูปแบบที่ ห้า ก็คือ ใช้ในความหมายว่าผ่าน อย่างเช่น Vamos a la próxima ciudad por la costa. Este autobús pasa por Vitoria. Llegamos por el atajo. รูปแบบที่ หก ก็คือใช้บอกลักษณะวิธีการของคำกริยาบางคำ ยกตัวอย่างเช่น El jefe está hablando por teléfono. Doy clases de inglés por internet. Me envían documentos por correos. รูปแบบที่ เจ็ด ก็คือใช้ในความหมายว่าแทน อย่างเช่น Tengo que trabajar por mi padre. Los dependientes atienden a los clientes por el dueño de la tienda. Vamos a comprar un vestido rojo por el blanco.
ความหมายที่ แปด ก็คือใช้ในความหมายว่าโดย ในประโยคแบบ voz pasiva ซึ่งก็เทียบได้กับ passive voice ในภาษาอังกฤษ ประโยคลักษณะนี้ไม่เป็นที่พบเห็นในภาษาสเปนมากนัก แต่ในเมื่อได้อยู่ในคลิปนี้ ก็จะอธิบายสักเล็กน้อย นั่นก็คือเป็นประโยคที่ประธานเป็นผู้ถูกกระทำ โดยมีคำกริยา ser เป็นคำกริยาช่วย คำกริยา ser นี้ต้องผันไปตามประธานแล้วก็กาลเวลา ตามด้วยคำกริยาที่อยู่ในรูป participio ซึ่งก็มีทั้งคำที่ผันตามกฎ แล้วก็คำที่ไม่ได้ผันตามกฎ คำกริยา participio นี้ก็ต้องเปลี่ยนไปตามเพศแล้วก็พจน์ของประธาน ซึ่งเป็นผู้ถูกกระทำ จากนั้นก็เป็นคำว่า por ซึ่งหมายความว่าโดย แล้วก็เป็นผู้ที่กระทำ ยกตัวอย่างเช่น Fue castigado por el profesor. Fueron conquistados por los rivales. Las cajas de mercancías son enviadas por Javier. ติ๊กภาษาสเปนก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ ต้องขอบคุณที่ได้ติดตาม ฝาก Subscribe ด้วยค่ะ Gracias, adiós.